คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่
ความภาคภูมิใจโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนเพชร Life Happen
โรงอาหารสะอาดอาหารมีประโยชน์ได้กินอาหารเช้าทุกวัน
โรงเรียนของหนูไม่มีน้ำอัดลมและขนมกรุบกรอบ
โรงเรียนของหนูสะอาดมีบรรยากาศร่มรื่นและไม่มีขยะ
โรงเรียนของเราส้วมสะอาด ดูแลวันละสามเวลา
โรงเรียนของหนูแปรงฟันสะอาดทุกวัน
โรงเรียนของเราออกกำลังกายเล่นกีฬาทุกวัน Life Happen
กายซบลงแนบอุ่นไอดิน
ได้ช่วยงานคุณครู ได้ทำอะไรที่ว่าไม่เคยทำมาก่อน ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มมากขึ้น จากก่อนๆที่ว่าไม่รู้ไม่เคยรู้อะไรมาก่อน
ช่วยทำความสะอาดโรงเรียนครับ ช่วยดูแลการแปรงฟันของน้องๆค่ะ
ช่วยควบคุมความสะอาดในห้องเรียนครับ
ช่วยน้องๆทำเกซี่ที่รับผิดชอบ
ช่วยปลูกผักแล้วก็เก็บผักค่ะ
ช่วยสอนกีฬาน้องๆค่ะ
พวกเราแข็งแรงนิสัยดีมีความสุข Life Happen
อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์
ครอบครัวเดียวกันเข้าใจเข้าถึงพึ่งได้ Life Happen
ผมเริ่มจากว่าความเป็นพี่น้องความเป็นครอบครัวมาก่อน ถ้าช้างกลางเป็นครอบครัวใหญ่หน่อย ผมก็ต้องมีพี่คนโตที่ดูแลเรื่องอะไรพี่คนที่สองดูแลเรื่องอะไรพี่คนที่สามเรื่องอะไร และพี่ทุกคนต้องเข้าใจกับผมตรงกันว่าเราอยากดูแลบ้านเรา เรามีอะไรก็มาคุยกันผมลงมือทำด้วย ผมไปด้วยผมก็เริ่มเริ่มเริ่มจากว่าเอ้ยกินกาแฟวันนี้ทำอะไรบ้างใช้ศาสตร์ของท่านคล้ายท่านคล้ายเป็นเป็นพระที่วาจาสิทธิ์ ถ้าวาจาสิทธิ์หมายถึงต้องมีสัจจะคุณก็สามารถควบคุมตัวเองได้เรามีแผนการจัดการเรื่องคนไปให้ถูกต้องเนี่ย เราก็จะไม่มีปัญหาเรื่องนี้เป้าหมายเราได้หลังคารั่วก็ไปทางช่าง คนไม่สบายก็ต้องหาทางสาธารณสุข
ความมุ่งมั่นยังมีอยู่
ชี้นำรวมสร้างเป้าหมายสุขภาพ ไลเป็น
ดีใจ ที่ลูกหลานบ้านคุณเนี่ยเราได้ มีสภาพชีวิตก็ดีนักเรียนก็ดีเรื่องพัฒนาในโรงเรียนนี้ผมเต็มที่เรื่องการศึกษาเรื่องเรื่องสุขภาพสำคัญคุณหมอขอช่วยนุ่นพวกผมก็ช่วยประชาสัมพันธ์ช่วยเสริมตรงไหนที่ว่าตกได้ไหมกับโรงเรียนผู้ปกครองรวมมาที่เป็นที่เกาไปผมเป็นกรรมการโรงเรียนเหมือนกัน
พ่อโรงเรียนคือผู้นำการเปลี่ยนแปลง
ท้องถิ่นมีนโยบายทำจริงเป็นจริง
ท้องถิ่นใกล้ชิดประชาชนเหมือนคนในครอบครัว
Life Happen สุขจริงแท้ในชีวิตคน
ดี เอช บี สภากาแฟ Life Happen
ข้อดีของของของช้างกลางคือเป็นอำเภอเล็กๆส่วนราชการจะถึงกันหมดช่วงเช้าๆเนี่ยครับมีกินน้ำชาหน้าบ้านนายอำเภอแล้วแต่ส่วนราชการให้ไปหนังเนี่ยผมก็ไปหนังเกือบทุกวันมีพ่อโรงเรียนมั้งที่เกิดจากการเล็กเป็นหนัง นะครับไม่ใช่ต้องเป็น เป็นทางการในการติดต่อนะแบบ อาจจะเจอตรงไหนก็ตามไม่ต้องทำหนังสือไปกันเลยใจความสนิทจิตเชื่อกันมันทำแล้วมันเห็นผลกับเด็กจริงๆในเรื่องของสาธารณสุขเนี่ยก็ลงอยู่ตลอดนะครับ
สุขภาพดี สี่จุดศูนย์ Life Happen
เกี่ยวกับสุขภาพของ เด็กๆในโรงเรียนนะครับก็จะมีการสอน การให้คำปรึกษาโดยผ่านระบบไลน์นะครับกรณีที่มีปัญหา ก็สามารถที่จะส่งต่อมาเพื่อมาตรวจต่อที่โรงพยาบาลต้องทำยังไงต่อบางต้องส่งต่อไปทางไหนบ้าง
ผู้นำทางจิตวิญญาณกับงานคุณภาพชีวิต Life Happen
ที่สำคัญที่สุดคือความร่วมมือของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ที่จะมาสนับสนุนเพื่อให้งานเกิดคือการมีสุขภาพที่ดี และการทำให้เด็กเก่งมีความสุขเหมือนดูแลในระบบเครือญาติ
ประสานสิบทิศสร้างหุ้นส่วนสุขภาพ Life Happen
ในชั่วโมงเรียนหรือว่าในกิจกรรมของโรงเรียนนะครับในแต่ละวันนี้ครับเราได้เข้าไปรวมนะครับก็คือการสร้างวินัยในเรื่องของการออกกำลังกายเรื่องการเรียนรู้เรื่องสุขภาพโรงเรียนจะประสบความสำเร็จได้นี่ครับมันจะต้องทำให้เด็กจบและก็ออกไปอย่างมีคุณภาพ
Life Happen
เองกายซบลงแนบอุ่นไอดิน
คุณภาพชีวิตเริ่มที่บ้าน ด้วยความฉลาดของชุมชน Like Habit
การดำเนินงานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพเนี่ยเราก็ทำครอบคลุมทั้งจังหวัดกุยเหนือนี่ต้องบอกว่าเป็นโรงซึ่งมีศักยภาพในเรื่องของไม่ว่าจะตัวผู้บริหารเองตัวตัวครูเองแล้วก็ตัวภาพของประชาชนคือชุมชนในพื้นที่
ผู้ช่วยบอร์ดเป็นนโยบายผู้ว่าเยี่ยมนี่นายอำเภอเยี่ยมด้วยเนาะ กระทรวงอื่นไปเยี่ยมด้วย แล้วเอาเป็นปัญหาคุณภาพชีวิตไม่ใช่ปัญหาของสุขภาพอย่างเดียว ให้ไปเริ่มที่ชุมชนและค้นหาความฉลาดในชุมชนให้ได้ แล้วเอาความฉลาดชุมชนมาวางเป็น อะไรยุทธศาสตร์ฟังให้เพราะนะ แต่จริงก็คือกระบวนการชุมชนนั่นเอง ที่เขาทำได้ดีแล้วนะ แล้วเรามาเสริมมาเติม แต่ทั้งหมดนี้ไปเสริมให้ชาวบ้านเก่งทั้งหมดนะครับ ถ้าสำเร็จจริงนะต่อไปนี้อยากไปนิเทศอนามัย ให้ไปนิเทศที่บ้านประชาชน ใช้พื้นที่บ้านของชาวบ้านเนี่ยเป็นจุดตั้งต้นนะ แล้วทดสอบดูที่ว่าไอ้ที่คุณคิดนโยบายอะไรเนี่ยชาวบ้านได้หรือยัง แต่ทำยังไงให้ไอ้ไอ้พื้นฐานเนี่ยเกิดขึ้นโดยตัวเขาเองนะ
Life Happen.
ครั้งแรกเลยนะคะที่ได้ เดินทางไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนที่โรงเรียนบ้านกุยเหนือก็ไปเจอปัญหา ว่าบางทีเด็กก็ปวดท้อง ปวดหัว หรือบางทีก็เป็นลม คือปัญหาเหล่านี้พอศึกษามาจากการกินได้คุยกับผู้ปกครองว่าให้โรงเรียนเนี่ยจัดอาหารเช้าให้กับเด็กเพื่อแก้ปัญหาเลยวันละห้าบาทปรากฏว่าผู้ปกครองก็เห็นด้วยคณะกรรมการสถานศึกษาก็เห็นด้วยก็กลายเป็นว่ามีอาหารเช้ารับประทานได้เล่นกีฬาได้ออกกำลังกายก็สุขภาพเด็กก็ดีขึ้นจากที่เคยเป็นลมก็ไม่เป็นปวดท้องก็ไม่มี นี่คือส่งผลโดยตรงเลยค่ะ แล้วก็คิดว่าจะพาทีมงานพาชุมชนตรงนั้นให้ให้สู่ความเป็นเลิศได้ได้ไม่คิดที่จะถอย เดินหน้าอย่างเดียวโดยเฉพาะมี ทางสำนักงานเขตพื้นที่ที่ไม่เคยทิ้งนะคะสาธารณสุขอำเภอสาธารณสุขจังหวัดที่ เข้าไปดูแล นะคะเป็นระยะ
เขตพื้นที่เองเนี่ยเข้าใจปัญหาและก็อุปสรรคแต่เราต้องมีวิธีการจะให้เขามาเข้าใจในความ ตั้งใจดีของเราเนี่ยนะและเขตก็จะไม่ทอดทิ้งและก็เป็นกำลังใจ และก็จะ ยืนหยัดที่จะทำในสิ่งที่ที่ถูกต้องมีความ คงทนยั่งยืนมีการประเมินรักษาสภาพอยู่ได้ตลอด ให้เขาดูแลตัวเองเป็นวิถีชีวิต ปกติของโรงเรียนเขตพื้นที่ยังตระหนักและเห็นความสำคัญ ในในทุกส่วนทั้งเรื่องของผลสัมฤทธิ์เองในเรื่องของ สุขภาพอนามัยและก็ในเรื่องของความเป็นคนดีที่มีคุณค่าและมีประโยชน์ต่อสังคมทุกเรื่อง
ที่ผ่านมาเนี่ยเราทำมันเหมือนกับเป็นการนำร่องแต่ว่าสุดท้ายการขยายผลไปสู่โรงเรียนอื่นๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะทำด้วยความยากลำบากประเทศเราเนี่ยมันแบ่งการปกครองออกเป็นกระทรวงมันเหมือนกับงานใครงานมันเมื่อไม่ได้ประสานกันตั้งแต่ระดับข้างบนจนมาถึงระดับข้างล่างเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าตกลงไม่รู้จะจับอะไรเป็นแก่นสารสุดท้ายก็ต้องเอาสิ่งที่สามารถจับต้องได้คือวัดได้มาตัดสินว่า ดีคืออย่างไรนะครับก็เลยเอาความเก่งมาเป็นอย่างเดียว ถ้าเราไม่ไปกังวลหรือพะวงกับสิ่งที่จะบอกว่า เราอยู่ในลำดับใดแต่เอามาตรฐานเป็นตัวจับโดยให้โรงเรียนประเมินตนเองมาเพราะฉะนั้นโรงเรียนเองต้องต้องวิเคราะห์ปัญหาของเด็กที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเนี่ยแล้วสะท้อนออกมาให้เห็นโดยที่เราไม่ต้องไปบอกว่า ถ้าถ้าผลมันเป็นอย่างนี้แล้วได้รางวัลหรือได้ลำดับหนึ่ง สอง สาม เพราะเราไม่สามารถใช้ข้อสอบวัดเหมือนกับความเก่งได้ทั้งนี้ต้องการที่จะได้ข้อมูลมาให้เห็นว่าเด็กเราอยู่ในภาวะอย่างไร ในสองสามมิติที่ว่าเพื่อที่จะนำไปสู่การพัฒนาต่อ
อยู่อย่างพอเพี
ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันจะก่อให้เกิดความผูกพัน ทุกคนรักโรงเรียน สามารถทำให้เด็กอยู่อย่างมีความสุข ผู้ปกครองเข้ามาชื่นชม ตอนนี้ก็ยิ่งดีดีดีขึ้น แล้วก็จะได้รับ ความเชื่อถือความภาคภูมิใจจากหน่วยงานจากองค์กรนะคะ คือมีความรู้สึกว่าเราได้ทำหน้าที่ของการเป็นข้าราชการที่ดีที่สุดแล้วค่ะ
ความมุ่งมั่นยังมีอยู่ ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว ยังต้องคิดต้องทำดี ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี